สวัสดีท่าน คนดูด้วยนะครับ นี่เราจะมา สแกน QR code Never gonna give you up นะครับ Never gonna give you up โอเค เราเข้าไลน์ไปดิครับ เข้าไลน์ไป เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เข้าไปเลยครับ ก็อยู่ในเกมไหมครับ ผมไง โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเค เราเริ่มสแกนได้แล้วครับ ว้าว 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 นี่ครับ เพลงนี้ 1987 นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ ถ้าใครอยากสร้าง QR code ทั้งในโทรศัพท์หรือในคอมมันทำได้หมด โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ